สวัสดีครับพบกับน้ำแข็งห้าบาทเช่นเคยนะครับ ตอนเช้าครับภารกิจตอนเช้า มีขั้นตอนง่ายๆนะครับ อันนี้คือฟาร์มเป็ดน้ำแข็งห้าบาทนะครับเราก็จะมี นะครับหัวอาหารเม็ดเล็กนะครับเพื่อบำรุง เพื่อบำรุงให้เป็ดมันโตสักหน่อยครับนี่ครับบรรยากาศ อันนี้ก็จะปิดเล้าก่อนครับ ปิดประตูก่อน จะปิดประตูก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวเป็ดออก นะครับเราก็ จะเกลือเป็ดพี่น้อง ตรงนี้ก็เป็นที่ให้อาหารตรงนี้ก็ จะเป็นลำครับเป็นลำ ลำเอาลำใส่ไว้ ให้มันให้มันเกลือให้มันเกลือตักง่ายๆพี่น้อง ให้มันแบบง่ายๆอันนี้ก็เติมน้ำลงไป นะครับ บรรยากาศ ฟาร์มเป็ดของเรานะครับก็ จะมีอยู่สองสองที่ ตรงนี้ เป็น ที่นอนเป็ดครับที่นอนเป็ดเนี่ย นะครับที่นอนเป็ดตรงนี้แล้วก็ไปดูครับไปดู แล้วก็จะมี ตรงนี้ก็เป็นที่นอนเป็ด นะครับ แต่เรา ว่าเด็กปล่อยพี่น้อง ยังไม่ได้ปล่อยออกมา ตรงนี้ก็ให้ให้นอน เราจะมีสองที่ ถึงถึงเวลากินครับถึงเวลากินจะใส่ออกมาครับนี่ ที่ให้เขาเล่นครับ มันก็เป็นหมองบรรยากาศ ให้กินเฮียแล้วก็เสียไปพุทธครับไปพูด ให้ลงสระครับลงสระบริเวณกว้างครับกว้าง นี่ก็คือ ฟาร์มเป็ดน้ำแข็งห้าบาทนะครับ บรรยากาศ ตอนเช้าครับ มีสองล็อกครับมีสองล็อก นะครับจะพาไปชม พาไปชมเป็ดตัว เป็ดตัวใหญ่ก่อน เป็นอย่างไร เนี่ย นี่เป็ดตัวใหญ่ครับเป็ดตัวใหญ่ อันนี้ไข่แล้วครับ เดี๋ยวไปดูไข่กัน เราจะปล่อยให้ออกไปแล้ว อันนี้จะไข่แล้วครับนี่ อันนี้จะไข่เหรอพี่น้อง อันนี้จะไข่ นะครับบรรยากาศใน ที่นอนเป็ดนะครับตรงนี้ก็จะแบ่งเป็นสองล็อกบรรยากาศของเรา อันนี้อยู่ข้างในครับข้างในอันนี้ก็มีหลอดไฟ หลอดไฟเปิดอย่างดี นะครับบรรยากาศ บรรยากาศครับบรรยากาศอันนี้คืออีกที่หนึ่งเราเรามีสองที่ บายบายลูก นะครับบรรยากาศของเราจะมีสองที่ นะ น้ำไหลจักหน่อยพี่น้อง นี่เลี้ยงจะไข่แล้วครับไข่วันละไข่สองไข่ รู้สึกว่ามันจะเหลวไปนิดหนึ่งนะครับ มันเหลวไปนิดหนึ่ง มันจะมันจะเหลวนิดหนึ่ง เหลวก็เอาลำใส่อีกครับบรรยากาศ ครับเราออกแบบไว้ อ๋อรอเพื่อนแล้วลูก รอเพื่อนเหรอ มา มาครับ มาเลยมาออกมา ออกไปเลยมา นี่ครับบรรยากาศตาม บรรยากาศความเปลี่ยนเราโอ้ หิวครับหิวหิวหิว บรรยากาศตอนเช้า ตอนนี้หิวมากเลยครับนี่ รู้สึกว่าจะหิว ไปลูกไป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  ไปลูกเร็ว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 มามามา ทางนี้ทางนี้อืม ทางนี้ทางนี้ทางนี้ได้ทางนี้ได้ อืม ทางนี้ทางนี้ได้ ครับเอาหลายที่ครับเพราะว่าเป็ดเป็ดมันเยอะมากเป็ดมันเยอะ เราก็ตักนะครับ ตักเป็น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 จุดเป็นจุดครับเพราะว่า จะได้ไม่กินทั่วถึง ถ้าเป็ดลายเนี่ยต้องงาน เป็ดลายก็ต้องให้ให้ให้ ครับ แย่งกันกินครับแย่งกันกิน โอ้เกือบ กับบรรยากาศไป วางอาหารไว้เลยนะครับให้ให้เขากินเลย ตัวเล็กตัวใหญ่มาลูกมามามา เร็วเร็วมากินลูกมามามาเร็วเร็วเร็ว มามาเลยมาเลย มาลูกมาเร็วเร็ว บรรยากาศครับบรรยากาศตอนเช้านะครับฟาร์มเป็ดน้ำแข็งห้าบาทนะครับ เป็ดตอนนี้นะครับเอ่อเป็ดเรามี อยู่ที่ประมาณ สองเดือน มีทั้งเป็ดกาจีคัมเบลและเป็ดอี้เหลียงครับเรามีเราจะเน้นเป็ดกาจีคัมเบลนะครับ จะเน้นเป็ด ไข่นะครับ เราจะเลี้ยงเป็ดกาจีคัมเบลนะครับ บรรยากาศครับบรรยากาศรอบข้างเลยครับ บรรยากาศรอบข้างครับ นี่ครับบรรยากาศของเรานะครับให้อาหาร การให้อาหารนะครับจะให้อยู่ที่ สามครั้ง ต่อวัน เฉลี่ยแล้วก็ ลำก็หนึ่งสอบครับเบิดเบิดลำมือละประมาณหนึ่งสอบครับ นี่ครับฟาร์มจะมา มากินน้ำตรงนี้นะครับตรงตรงนี้เราเราก็จะเปลี่ยนนะครับเราก็จะเปลี่ยน นะครับเราจะไปเปลี่ยนออกนะครับเปลี่ยนน้ำใหม่ นี่ครับบรรยากาศ เราก็จะเปลี่ยนได้กินน้ำใหม่ตลอดนะครับ บรรยากาศ ครับเราก็จะมีก๊อกน้ำ นะครับเราก็จะมีก๊อกเปิดก๊อกไว้เลย นี่ครับบรรยากาศ อันนี้ก็คือบรรยากาศฟาร์มเป็ดนะครับฟาร์มเป็ดของเรา นะครับบรรยากาศเท่ากับเปิดน้ำครับ อันนี้เปิดน้ำให้เป็ดครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับเด้อนี่ครับ บรรยากาศตอนเช้าครับบรรยากาศก็ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นครับกำลังกำลังขึ้นแสงสว่าง แสงกำลังกำลัง สวยๆนะครับบรรยากาศตอนเช้าครับ อันนี้บรรยากาศตอนเช้า ฟาร์มเป็ดของเรานะครับ นี่ก็คือ เราก็จะ ทำการล้อมนะครับล้อมให้ให้ให้เป็ดนะครับเราก็จะปล่อยเป็ดออกไป นี่คือบรรยากาศของเรานะครับบรรยากาศฟาร์ม เป็ดนะครับฟาร์มเป็ดน้ำแข็งห้าบาท นะครับบรรยากาศก็ร่มรื่นนะครับร่มรื่น นี่ครับบรรยากาศฟาร์มของเรา ขอบคุณนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจ ฟาร์มเป็ดน้ำแข็งห้าบาทนะครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมติดตามกดติดตาม Facebook น้ำแข็งห้าบาทเพจฟาร์มหอยน้ำแข็งห้าบาท YouTube น้ำแข็งห้าบาท J N C ขอขอบคุณและสวัสดีครับ